จะมีหมู่บ้านไหนคะ ที่มี garage private สามารถเอารถมาจอดภายในบ้านได้แบบนี้เลย ลงรถปุ๊บเข้าบ้านได้เลย ไม่มีแล้วค่ะ ที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยนะคะ ที่ดูบ้านมาทั้งหมดเนี่ยนี่ก็คือโครงการ Connoisseur ค่ะ จะ luxu ขนาดไหนตามสีเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ ทุกคนดูสิคะ พอลงรถมาเนี่ยสมมุติเราเหนื่อยนะคะ แม่บ้านเอาน้ำมาให้เราทานเราก็นั่งตรงนี้ได้นะคะ แบบว่าเปลี่ยนรองเท้าอ้าวจัดแจงของก่อนเข้าบ้านนะคะทำให้เราน่ะเป็นคนแบบมีระเบียบไปด้วยนะคะ จากลงรถนะคะ เข้ามาในบ้าน เราจะเจอโถง foyer ที่สูงขนาด 7.5 เมตรนะคะ มันไม่ใช่แค่ foyer ในส่วนต้อนรับอย่างเดียวนะคะ มันยังมีห้องรับแขกที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับเจ้าของบ้านด้วยค่ะ หลังนี้เนี่ยเป็นหลังใหญ่ที่สุดของโครงการนะคะ มีชื่อว่าเซเวอร์เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าความงดงามของเครื่องกระเบื้องค่ะ หลังนี้อยู่บนพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 952 ตารางเมตรนะคะ ใหญ่จริง ๆ เลยค่ะ ซึ่ง inspiration ของการตกแต่งเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Hermes ค่ะ เราจะดูสีนะเห็นไหมอันนี้คือสี A Taupe หรือเปล่า อันนี้คือสี E10 หรือเปล่า เป็นสีของ Hermes อ่ะ มันสื่อถึงความ quiet luxury ค่ะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะว่าทำไมเขาต้องมีกระจกข้างบนด้วย ก็คงคิดเหมือนสีใช่ไหมคะว่าตอนแรกเอ้ยก็รับแสงภายนอกไง แต่จุดประสงค์อีกอันนึงอ่ะไม่ใช่นะคะ ตรงนี้เป็นโถงสูงแล้วก็โชว์ chandelier ซึ่ง chandelier แต่ละตัวเนี่ยมันบอกถึงบุคลิก character ของเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ เวลาเราขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยว่าอุ้ยเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขาใช้ chandelier แบบนี้ ตกแต่งแบบมูราโนเป็น Art Deco รู้เลยค่ะว่าคนนี้ taste เป็นยังไง มันตัดกันที่ตรงนี้แหละค่ะ ติดกันกับโถงสูงนะคะ เราก็จะเจอ dining room ค่ะ ห้องนี้เนี่ยรองรับคนได้ถึง 12 คนเลยนะคะ สีบอกแล้วใช่ไหมคะว่าบ้านนี้ inspiration เขามาจาก Hermes ดังนั้นเนี่ยจานก็คือจาน Hermes นะคะ แล้วก็ Hermes ก็ต้องเป็นรูปม้าใช่ไหมคะ เป็นบ้านของม้าค่ะ รูปม้าก็ต้องมา Open Kitchen ใน Dining Room เนี่ยนำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะ เป็นยี่ห้อ Alito ค่ะ ตู้เย็นก็พิเศษมากเลยค่ะ เป็นตู้เย็นแบบซ่อนนะคะ built-in มาแล้วค่ะ แล้วยังมีเครื่องทำกาแฟด้วยนะคะ ข้างล่างนะคะเป็นเตาอบค่ะ ที่แบบว่าพิเศษมากเลยจริง ๆ สวยงามมากค่ะ การเลือกสีสัน การตกแต่งเอยมือจับเอยทุกอย่างเอยมันดูลงตัวไปหมดเลยนะคะ รวมถึงตรงนี้ยังมี island ให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับ cooking ตรงนี้นะคะ เป็นแบบ Open Space Cooking ค่ะ บ้านแบบ luxu รองเท้าก็ต้องเก็บไว้ในบ้านใช่ไหมคะเขาไม่เก็บนอกบ้านกันหรอกค่ะ มาดูค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเก็บรองเท้านะคะ เป็นห้องสตูดิโอย่อมๆค่ะ เอาไว้ present ตัวเองก่อนออกจากบ้านนะคะ จะเก็บรองเท้าก็ได้ จะเก็บเสื้อผ้าก็ได้ เสื้อโค้ทเสื้อสูทเสื้อ blazer เอามาแขวนไว้ในห้องนี้นะคะ ยังมีมุมแต่งหน้าให้ด้วยค่ะ ไว้แบบดูก่อนว่า grooming ตัวเองก่อนออกจากบ้านก็จะติดกับทางออกลานจอดรถข้างนอกค่ะ ชอบมากเลยนะคะ interior ในนี้เนี่ยสีส้มมาแล้วค่ะ Hermes ชัดๆเลย อันเนี้ยเลิศมากเลยค่ะ Powder Room ของโครงการนี้เนี่ยไม่เหมือนใครเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าเขามี Shower Room อยู่ใน Powder Room ด้วย หมายถึงว่าถ้าเกิดวันนั้นมีปาร์ตี้แล้วมีแขกล้นมากจริงๆ แขกก็สามารถที่จะมาอาบน้ำใน Powder Room ได้นะคะ หินอ่อนนำเข้าจากประเทศสเปนค่ะ เป็นลาย Galaxy Grey นะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยจะมี 1 ห้องนอนนะคะ ซึ่งเขาทำเป็นห้องผู้สูงอายุแหละ ทีนี้เนี่ยความพิเศษของห้องนี้ก็คือว่าพื้นเนี่ยจะเป็น Ultra Engineering Wood นะคะนำเข้าจากประเทศเบลเยียมที่แรกในประเทศไทยค่ะ คุณสมบัติที่โดดเด่นก็คือว่าเขาบอกว่าพื้นเนี่ยกันรอยขีดข่วนได้เลย 100%นะคะ แล้วก็กันน้ำได้อีก 100%ค่ะ การรับประกันอีก 15 ปี อะไรมันจะจึ้งขนาดนั้นคะ บ้าน 3 ชั้นน่ะก็ต้องมีลิฟต์แบบนี้ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ความพิเศษของลิฟต์ตัวนี้นะก็คือนำเข้าจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ ยี่ห้อโคเน่นะคะ เราจะเห็นตามโครงการใหญ่ๆ โรงแรม 5 ดาวเนี่ยก็จะใช้ลิฟต์ตัวนี้ โถงทางเดินขึ้นเนี่ยสีนึกถึง Secret Room ของ Hermes เลยนะคะ เวลาที่เราจะได้กระเป๋า Birkin น่ะเขาก็จะลากเราเข้าห้องใช่ไหมคะ เนี่ย บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ เป็นโถงทางขึ้นรู้สึกแบบนั้นจริง ๆนะคะ พื้นไม้ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นไม้สักแท้นะคะ พอขึ้นมาชั้น 2 นะคะ สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยค่ะ ก็คือ chandelier นะคะ ที่เป็นลายเซ็นของบ้านค่ะ และตรงนี้คือ paddle hall นะคะ เปรียบเสมือนเป็นหัวใจของบ้านเลยค่ะ อย่างเช่น อยากจะดูลูกๆเนี่ยเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำเฮ้ยรถซุปเปอร์คาร์ของเราเป็นยังไงบ้าง เห็นได้หมดเลยจากตรงนี้ค่ะ ในส่วนของห้องรับแขกล่ะ แล้วแขกเป็นยังไงบ้าง สามารถดูได้หมดเลยค่ะ จริง ๆ ห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งห้องนอนได้เลยนะคะ แต่บ้านนี้เนี่ยเขาตกแต่งให้เป็น lifestyle room ค่ะ ประตูตรงนี้เนี่ยก็จะถูกเปิดออกให้เดินเข้ามาได้เลย เราจะมี pantry ตรงนี้นะคะ เอาไว้ถ่ายรายการ Sriliving ค่ะ ตรงนี้เนี่ยสี kitchen ค่ะ ได้เลยค่ะ ชอบมากมุมเนี้ยตกแต่งแบบนี้ขอซื้อไอเดียนี้เลยได้ไหมคะ ฉันก็จะจัดดอกไม้ตรงนี้เนี่ยแสงสวยไหมล่ะทุกคนฉันก็จะทำกับข้าวตรงนี้ แล้วตรงนี้ฉันก็จะทำแบบน้ำเลมอน ฉันบอกแล้วใช่ไหมความ luxury ก็ต้องมีเลมอนแหละเลมอนเขาต้องมีอยู่ทุกบ้านแหละเห็นไหมเธอ นี่คือส่วนของห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ ซึ่งทุกๆ ห้องนอนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น master bedroom ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมี area ทุกอย่าง มี walk in closet ในห้องนอนได้หมดเลยนะคะ This is my favorite room เลยนะคะ เพราะว่าอะไรเราสามารถนั่งแล้วก็เห็น terrace ข้างนอกได้ โดยที่เราไม่ร้อนค่ะ ข้างในเนี่ยเราก็ติดแอร์นะคะ เป็นโซนที่เชื่อมต่อระหว่างนอกบ้านกับในบ้านได้อย่างสมบูรณ์ลงตัว เขาคิดได้ยังไงก่อนเธอ เธอคิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ในบ้านของคนปกติเหรอคะ โรงแรม 5 ดาวห้องสวีทเท่านั้นนะคะ ที่เขาจะมี Connect Area ระหว่างข้างในกับข้างนอกแบบนี้ ออกมาก็เป็น terrace ใหญ่โต มีโซฟาให้แบบนี้สามารถนั่งทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ได้ ยังไม่พอค่ะ นี่ค่ะ ไฮไลท์ก็คือต้นมะกอก ต้นนี้กี่แสนคะ เขาให้มาด้วยเลย คือแบบความเลิศคืออยู่ตรงนี้ ปังที่สุด สีเนี่ยสังเกตว่าทำไมบ้านหลังนี้เนี่ยอากาศมันดีจัง มันสดชื่นจัง เขาจะกรองอากาศจากข้างนอกเนี่ยดูดเข้ามาก่อน กรองแล้วก็ปล่อยอากาศออกมาซึ่งอากาศที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะกันเชื้อโรค กัน PM 2.5 แล้วก็ยังเป็นความบริสุทธิ์ด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเครื่องฟอกอากาศไม่จำเป็นของบ้านหลังนี้เลยนะคะ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่บ้าลายรูปฟักอะไรแบบนี้อยู่แล้วถูกปะ เธอบ้านฉันก็ฟักซ้อนฟักลายซ้อนลาย เจอที่นี่อีกจะมีที่ไหนอะที่เขาเอาลายหนึ่งมาซ้อนลายสองซ้อนลายสามซ้อนลายสี่และทำได้อย่างลงตัวเธอดูสิ เพดานเอย panel เอยผนังเอยคือแบบทุกอย่างลงตัว อันเนี้ยขอซูฮกเลยนะคะ ในส่วนของชั้น 3 นะคะ เขาจะมี Master Bedroom ใหญ่เขาเรียกว่า Grand Suite Master Bedroom นะคะสำหรับ Walk-in Closet นะคะ สิ่งที่เก๋ที่เราไม่เห็นที่อื่นนะคะ ก็คือมีโต๊ะแต่งหน้าที่เป็น his and her หรือว่า his and his หรือว่า her and her ดีคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นความน่ารักอ่ะ เอาไว้แบบแต่งหน้ามองหน้าเข้าหากัน ส่วน island ตรงกลางใช้ร่วมกัน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าที่แบบแบ่งโซนหญิงชายนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทุกคนความจึ้งมาอีกแล้วค่ะ ห้องน้ำห้องนี้มูลค่า 2.2 ล้านนะคะ ทำไมมันถึงแพงนั่นเลยคะ เพราะว่าหินอ่อนเนี่ยเขานำเข้าจากอิตาลีเป็น Engineering Marble นะคะ ซึ่งแผ่นใหญ่พิเศษแบบเนี้ยแล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยมีสุขภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเยอรมันนะคะ ยี่ห้อ Cash ค่ะ สังเกตจากอ่างจากุชชี่นะคะ ไม่ใช่ไซส์คนปกตินะคะ อันเนี้ยสองคนเข้าไปนั่งได้ค่ะ แล้วเขาก็ยังมีระบบน้ำที่เป็นแบบ water jet แบบ massage ด้วยใด ๆ ด้วยนะคะ แถมยังแบบปรับสีด้วยนะ เพิ่มความโรแมนติกในการอาบน้ำนะคะ อ่างล้างหน้าในห้องนอนนะคะเลิศมากค่ะ ยังแบ่งเป็นแบบ his and her ซึ่งแยกกันเลยนะ ปกติเนี่ยเราจะเห็นอยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกัน แล้วก็แบ่งเป็น 2 อ่าง แต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะ แยกใครแยกมันซ้ายขวาค่ะ จึ้งมากค่ะ shower room ที่นี่เนี่ยเขาจะใช้ระบบ jet spa นะคะ เป็นระบบน้ำแบบนวดเห็นไหมเราจะสั่งแรงตรงไหนนวดยังไง แล้วก็องศาน้ำที่ออกมาเป็นยังไง ความแรงของน้ำเป็นยังไง ระบบนี้เราจะเจอได้ในโรงแรม 5 ดาวเท่านั้นนะ บ้านคนปกติอะส่วนใหญ่จะไม่ใช้กัน แต่ที่นี่เขาใช้ค่ะ ความปลอดภัยของหมู่บ้านนี้นะคะ เวลาเราขับรถเข้ามาเนี่ยเขาจะมีระบบ Security ที่เป็นระบบเดียวกับสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตเลยนะคะ มีการใช้ AI ตรวจจับการรักษาความปลอดภัยค่ะ เข้ามาในบ้านก็จะมีระบบ Smoke and Heat Detector อีกนะคะ เวลาไฟไหม้หรือว่าเกิดประกายไฟหรือเกิดความร้อนเกินเนี่ย ก็จะมีระบบเตือนระบบน้ำที่ปล่อยออกมานะคะ ไว้ดับไฟค่ะ และเหนือไปกว่านั้นที่นี่เขายังมี Strong Room นะคะ เป็นระบบรักษาความปลอดภัยเดียวกับที่ธนาคารใช้กันเลยนะคะ นอกจากระบบการรักษาความปลอดภัยต่างๆ ที่พูดมานะคะ ในบ้านเนี้เขายังมี magnetic shock sensor ค่ะสำหรับทุกๆ หน้าต่างนะคะ เวลามีใครเข้ามาโจรกรรมในบ้านเราเนี่ย มันก็จะร้อง alarm ดังนะคะ และทุกอย่างในนี้สามารถที่จะผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่ารู้ใจ ใครเป็นลูกบ้าน SC คุ้นกันอยู่แล้วนะคะ แอปพลิเคชันรู้ใจทำได้ทุกอย่างค่ะ facade ของบ้านในโครงการนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะแบบ Beaux-Arts ค่ะ Beaux-Arts คืออะไรนั่นเหรอคะ มันมาจาก École des Beaux-Arts ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนศิลปะที่ปารีสค่ะ เห็นไหมคะว่า facade ที่นี่เนี่ยจะมีความเป็นแบบเสาโรมันนะคะ ผสมกับอาร์ตนูโวที่มีความเป็นโค้งแบบสมัยใหม่ค่ะ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวค่ะ ในส่วนของคลับเฮาส์จะตั้งอยู่บนพื้นที่ 1 ไร่นะคะ ซึ่ง inspiration มาจาก Rendez-vous Park ที่ฝรั่งเศสค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่จะมีมินิกอล์ฟนะคะ มี playground ค่ะ สนามเด็กเล่นนะคะ มีสระว่ายน้ำที่แบ่งเป็นสระเด็กและก็สระของผู้ใหญ่ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะเป็น sculpture ที่ดีไซน์เหมือนสายน้ำไหลค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นฮวงจุ้ยด้วยนะคะ เป็นน้ำหลั่งไหลออกมานะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ ตัวอาคารนะคะ เข้ามาแล้วจะมีโถงสูงเป็นโถงรับรองนะคะ มี dining lounge นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ทำอาหารอะไรต่างๆเนี่ยได้จริง ๆ เราสามารถ book แล้วมาจัดปาร์ตี้ที่นี่ได้ค่ะ แล้วยังมีในส่วนของ Kids Club ค่ะ เป็นส่วนสำหรับเด็กค่ะ ในส่วนของชั้น 2 นะคะ ก็จะมี gym by Technogym ค่ะ ให้ลูกบ้านนะคะได้มาออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมี co-working space ด้วยค่ะ อาจจะเป็นห้องทำงาน ห้องประชุม ห้องรับรองแขก ห้องรับรองลูกบ้านนะคะ หรือว่าห้องจัดปาร์ตี้สังสรรค์ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ book แล้วก็เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณสีดูบ้านแล้วถูกใจไหมคะที่นี่
สมราคาสมน้ำสมเนื้อค่ะ เรียกได้ว่า connoisseur จริง ๆ เลย คือที่นี่เนี่ยสีจัดว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยจริง
ค่ะ
ๆ นะ เพราะว่าตัวสีเองเนี่ยค่อนข้าง constructive มากในการตกแต่งบ้าน หมายถึงว่าบ้านที่เราอยู่เราก็จะตกแต่งนู่นนี่นั่น เวลาเราไปดูโครงการที่ไหนเนี่ยเราจะชอบใส่ไอเดียเราเข้าไปอะว่าเอ้ย
ค่ะ
interior ไม่ดีเลยเราชอบแบบนี้มากกว่า
ค่ะ
แต่ที่นี่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยอะ95%คือให้ผ่านผ่านผ่านและผ่าน ราคาเท่าไหร่คะ ขนาดเนี้ย ทีเนี้ยจะดูว่าสมน้ำสมเนื้อจริงไหม
โอ้ยราคาที่นี่สมน้ำสมเนื้อค่ะถ้าเป็นไซส์956
ค่ะ
ตารางเมตรเนี่ยเริ่มต้นเพียง110 ล้านเท่านั้น
เพียง110ล้านนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแลกมากับทำเลใจกลางเมืองนะคะ
อืม
อยู่ใกล้ทองหล่อเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือว่าเดินทางไปห้าง shopping mall ค่ะ ก็เพียงแค่ประมาณ15 นาที 20 นาทีไปเอ็มสเฟียร์เอ็มโพเรียมนะคะ เผื่อคุณสีแบบไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเดินทางง่ายมากๆค่ะที่นี่
อืม
ซึ่งจะถือว่าทำเลตรงเนี้ยเป็น prime location เลยก็ว่าได้ค่ะ
ก็จริง
ใช่
เถียงไม่ได้เลยเพราะว่าออกไปนิดเดียวก็ทองหล่อแล้วเพราะตรงเนี้ยอยู่พัฒนาการ 32
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังเนี้ยมันเป็นไทยใหญ่
ค่ะ
ทีนี้มันมีอีกไทยหนึ่งใช่ไหมคะเป็นยังไงคะ
ใช่ใช่ค่ะอีก type หนึ่งจะชื่อแบบบ้านว่าซิลแวงนะคะก็เป็นภาษาฝรั่งเศสเหมือนกันค่ะแปลว่าความงดงามของธรรมชาติดีไซน์ตัวนู้นพื้นที่ใช้สอย756ตารางเมตรนะคะดีไซน์การตกแต่งจะ inspire มาจากแบรนด์คริสเตียนดิออร์ก็จะเน้นความอ่อนหวานอ่อนโยนโทนขาวโทนฟ้าเพิ่มความ feminine เข้าไปให้กับตัวบ้านค่ะแต่ว่าฟังก์ชันน่ะก็จัดเต็มเหมือนหลังใหญ่เลยค่ะ
อืม
ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับตัวโครงการ Connoisseur ค่ะสามารถเข้าชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.scasset.com นะคะ